สวัสดีครับผมแสงตะวันนะครับทำธุรกิจ คือโรงแรมชิบะรูมครับ คือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่รู้จักตัวเองอยู่แล้วแหละคือเราเกิดมาเราใช้ชีวิตกับตัวเองใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คนน่าจะสัมผัสอยู่แล้วว่าไม่มีใครรู้จักเรามากกว่าตัวเองใช่ไหมครับ ตั้งแต่รู้จัก Mind Booster ทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะเอาจริงครั้งแรกที่รู้ยินคำว่าการตรวจสอบลายนิ้วมือหรือว่าตรวจศักยภาพเนาะเราก็มองว่ามันเป็นศาสตร์ที่แบบไม่น่าจะตรงอะไรขนาดนี้พอวันที่ได้เข้ามาคุยกับเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับเขาก็มีการแนะนำว่าโดยเบสพื้นฐานแล้วมีวิทยาศาสตร์เข้ามายืนยันในเรื่องของลายนิ้วมือนู่นนี่นั่นเลยรู้สึกแบบอยากจะลองถ้าลองแล้วจะเป็นยังไงก็เลยได้มีโอกาสนะครับน้องชายเนมด้วยนะก็ มาตรวจสอบที่ Mind Booster นะครับทำให้รู้สึกมันว้าวมากเลยคือหนึ่งเรารู้ว่าเราเองเป็นคนยังไงใช่ไหมครับมันเป็นการพิสูจว่าสิ่งที่เราคิดอ่ะมันถูกแต่ที่มันมากกว่านั้นอ่ะคือมันมีอะไรที่เราไม่รู้จริงๆเช่น ทำให้เรารู้ว่า ผมกับน้องชายเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงข้ามกันเราเป็นนักรบเนาะเราอยากจะทำอะไรที่มันรวดเร็วน้องชายเราเป็นนักคิดหรือในเรื่องของแบบเราเป็นคนขี้เบื่ออย่างเงี้ยโอเคเราเป็นคนขี้เบื่อเราก็ต้องหาคนที่แบบมา support ตรงนี้เราหรือเราทำให้เรารู้ว่าเราเป็นคนที่มีค่าสายตาที่มันดีมองนู่นนั่นแบบเป็นสีสัน บางทีเรามองว่าเอ้ยเราโตแล้วอ่ะทำไมเราต้องมาดูด้วยเราควรจะดูตั้งแต่เด็กไหมมันจะได้แบบคุ้มค่าหน่อยจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ผมมองว่าการที่เราแบบใช้ชีวิตมาสักระยะหนึ่งแล้วมีโอกาสได้ทำงานแล้วเนี่ยพอมาตรวจลายนิ้วมือทำให้เราเห็นศักยภาพที่มันซ่อนอยู่ของเรา ทำให้ผมรู้ว่าจริงๆแล้วในการเรียนรู้ของผมผมชอบมองเรียนรู้จะผ่านการดูผ่านการมองพอเรารู้อย่างนี้แล้วอ่ะต่อไปในการที่เรียนรู้สักอย่างหนึ่งเรารู้ได้ว่าสิ่งที่เราต้องการมันคืออะไรเราจะไม่อ่านเยอะเราจะขอการมองขอการปฏิบัติตรงนี้มันเป็นประโยชน์มากเลยนะครับเลยอยากให้ทุกคนอ่ะได้มาลองดูศักยภาพของตัวเองว่าจริงๆแล้วศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของเราอ่ะมันคืออะไรกันแน่ มาลองดูที่ Mind Booster ครับ